มาติดตามภารกิจขององคมนตรีนะคะได้ติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบเอ็ด ที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบเอ็ด ตำบลคลองแดนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบเอ็ด เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลคลองแดนก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านคลองแดนและเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ได้เกิดวาตภัยส่งผลให้อาคารเรียนชำรุดเสียหายทั้งหมดพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อก่อสร้างอาคารเรียนจำนวนหนึ่งหลังแปดห้องเรียนและเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบเอ็ด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ปัจจุบันการสอนทั้งระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษาชั้นปีที่หนึ่งถึงปีที่หกมีนักเรียนจำนวน สองร้อยสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน และในห้วงโควิด สิบเก้า ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบซูม และออนแฮนด์ โดยให้นักเรียนมารับใบงานที่โรงเรียนกลับไปทำงานที่บ้านครับ